ครับสวัสดีครับเรียนท่านรองผู้อำนวยการ ทุกทุกท่านนะครับแล้วก็คณะครูนักเรียนโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง ที่น่ารักทุกคนนะครับเนื่องในโอกาส วันขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในโอกาสดีๆเช่นนี้นะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกรวมทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์โดยเฉพาะ พระบารมีแห่งสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถผู้พระราชทานโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังให้พวกเราได้มี สถานที่สำหรับจัดการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนชาวจังหวัดตรังเพื่อที่จะเป็นพละกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไป ในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นได้มีความสุขปลอดโรคปลอดภัยคิดการทำสิ่งใดที่ปรารถนาแล้วก็ให้สมความปรารถนาทุกประการ และก็ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคขอให้ทุกคนนั้นอโรคยาปรามาลาภานะครับก็คือการไม่มีโรคนั้นเป็นลาภอันประเสริฐและก็ขอให้ใช้ชีวิตในท่ามกลางความวิกฤตความเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้สู้ไปด้วยกันและสำหรับนักเรียนที่กำลังจะจบม หก ก็ขอให้นักเรียนนั้นได้มีสถานที่เรียนในมหาวิทยาลัยในฐานะ คณะที่นักเรียนต้องการสำหรับเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่กำลังจะจบเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในการตัดสินใจที่จะศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือจะไปสายอาชีพก็ขอให้นักเรียนนั้นได้มีความสมความปรารถนาทุกประการท้ายที่สุดนี้ ฝากไปถึงท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคนด้วยว่า พี่น้องเราในครอบครัวชาวสภาราชินีจังหวัดตรังไม่ว่าจะเป็นคุณครูนักเรียนหรือผู้ปกครองขอให้ทุกท่านนั้นได้พบแต่ความสุขความเจริญในปีใหม่สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ขอต้อนรับสู่การมอบ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
รางวัลให้กับลูก และครอบครัวสภาราชินีจังหวัดตรังในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับเป็นระดับชั้นม สาม ครับใครจะเป็นผู้โชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในส่วนของครอบครัวสภาราชินีจังหวัดตรังที่มอบให้กับลูกๆนักเรียนของเราระดับชั้นม สาม นะครับผู้ที่จะ จับรางวัลผ่านไปยังระดับห้องต่างๆนะครับดังนี้ครับห้องใดจะโชคดีแรกนะครับเป็นท่านรองนวลจันทร์ช่องดารากุลครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการจะเป็นผู้
ว่าห้อง
จับรางวัลครับเป็นห้องแรกเป็นห้องมสามทับสองครับจำนวน
สามสาม
สองค่
สอง
สอง
ะ
สองชิ้นครับสองชิ้นครับสามทับสองครับ
สอง จ้ะโอเค สองชิ้นชิ้นที่หนึ่งคือชิ้นนี้จ้ะ
ชิ้นที่ท่านรองพัฒนาถืออยู่นะครับนำ
แต่คุณครูเยาวลักษณ์คุณครูเยาวลักษณ์มามอบเองไหมจับเองไหมอ่าได้ได้คุณครูเยาวลักษณ์อยู่กับพวกเราด้วย
ของคุณครูเยาวลักษณ์นะครับครูเยาวลักษณ์อยู่ในทีมงาน
อ่าครูเยาวลักษณ์จับเองอ่า
นะครับ
ได้กับเลขที่ยี่สิบค่ะ
เลขที่ยี่สิบนะครับ
จับให้แล้วใช่ไหมคะอ๋อได้จับให้แล้วค่ะ
จะไปแล้ว
ท่านรองนวลจันทร์นะครับ
นี่ของครูเยาวลักษณ์ของครูเยาวลักษณ์นะคะ
เป็นรางวัลของคุณครูเยาวลักษณ์ครับ
เออขอบคุณค่ะ
ชิ้นที่สอง
มสามทับสองนะครับเลขที่ยี่สิบครับชิ้นที่สองเป็นของใคร
ชิ้นที่สองหมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองครับขอแสดงความยินดีครับ
หมายเลขสองอันนี้นะคะ
สามทับสองเลขที่สองนะครับได้รางวัลที่ท่านรองพัฒนาถืออยู่นะครับเป็นถุงสีแดงสวยงามครับข้างในเป็น
นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ โอเค
ผ้าห่มอย่างดีเลยครับ ต่อไปครับเป็นระดับชั้นมสามทับแปดครับ
ห้องต่อไป สามทับแปดค่ะ
จำนวนสองชิ้นครับสามทับแปดสองชิ้นครับขอแสดงความยินดีนะครับสามทับแปดใครจะเป็นผู้โชคดีท่านรองนวลจันทร์ได้จับมาแล้วครับ
อ่าสองชิ้นค่ะ
หมายเลขเจ็ดค่ะ
หมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดครับขอแสดงความ
หมายเลขเจ็ด
บ่อยกันเจ็ด
ยินดีครับ
ของครูฝนของครูฝนหมายเลขเจ็ด
ของคุณครูฝนนะครับที่ท่านรองพัฒนาถืออยู่นะครับ
นะคะ ทีนี้นะกล่องสุ่มไปสุ่มดูเองว่าเป็นอะไรโอเค
หมายเลขเจ็ดนะครับ ต่อไปอีกชิ้นที่สองนะครับ
ชิ้นที่สองได้ ได้หมายเลขสิบเก้าค่ะ
สามทับแปดเลขที่
เก้า เลขที่เลขที่สิบเก้า
หนึ่ง
สิบเก้าครับเลข
เก้าค่ะ
สิบเก้า
ที่สิบเก้าครับขอแสดงความยินดีด้วยครับสามทับแปด
ได้ของ คุณครูกิติกา
ของคุณครูกิติกานะครับ สามทับแปดเลขที่สิบ
อัน
สิบเก้าค่ะ
เก้านะครับ
อันแรก
สิบเก้า
แรกเลขที่เจ็ดใช่ไหม
เจ็ดเจ็ด
อันแรกเจ็ด
อันแรกเจ็ด
เอาให้ทันนะคะ
อ่าเจ็ดอันที่สองสิบเก้า
อันอันนี้อันนี้สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าครับ
อันนี้สามทับสองเลขที่สิบเก้าโอ
ต่อไปจะ
เอา
เค
เป็นห้องใดครับ
เอาช้าช้าไม่ทันเขาโอเค
หมายเลข
สามทับเจ็ดค่ะ
สามทับเจ็ดครับท่านรองนวลจันทร์จับมาแล้วครับมีสองรางวัลครับสองรางวัลครับ
สอง โอเค ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นแรก
เดี๋ยวเขาเห็นไม่ทัน
สามทับเจ็ดเลขที่แรกครับได้แก่เลขที่
เอาไม่ใช่ของไปทัน ยี่สิบสี่ค่ะ
เลขที่ยี่สิบสี่ครับ
จดทันไหม
สามทับเจ็ดเลขที่ยี่สิบสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงได้ได้ได้
สามทับเจ็ดค่ะ
ที่ท่านรองมัดถืออยู่นะครับสีเขียวๆนี่นะครับเป็นของขวัญปีใหม่
สามทับเจ็ด
เลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ครับ เลขที่ยี่สิบสี่นะครับ
สามทับเจ็ดยี่สิบสี่ค่ะสามทับเจ็ดยี่สิบสี่
สามทับเจ็ดเลขที่ยี่สิบสี่นะครับชิ้นที่สองครับของสามทับเจ็ดจะเป็นของหมายเลขใดเอ่ย
จ้ะ
หมายเลขสองค่
หมายเลขสอง
หมาย
ะ
ครับท่านรองนวลจันทร์จับมาแล้วครับ
เลขสองค่ะของคุณครูสิริพรค่ะครูสิริพร
ของคุณครูสิริพรนะครับ
โอเค
ก็หมดไปแล้วนะครับระดับม สามนะครับต่อไปจะเป็นห้องใดเอ่ย
สามทับสิบเอ็ดค่ะ
สามทับสิบเอ็ดนะครับสามทับสิบเอ็ดจะมีหนึ่งชิ้นครับ
อ่าหนึ่งชิ้นจ้ะหนึ่งชิ้นโอเค
ที่ท่านรองพัฒนาถืออยู่นะครับสีเหลืองสวยงามครับ
นี่จ้ะ
ท่านรองนวลจันทร์จะได้เป็นผู้ได้จับมานะครับว่า
จ้ะของคุณครูกุศลนุ้ยพูดสังสังคมสังคม
ของคุณครูกุศลนุ้ยผุดครับ
จ้ะ
อ่าเลขที่ออกหมายเลขสิบค่ะ
หมายเลข หมายเลขสิบครับขอแสดงความยินดีด้วย
เลขที่เลขที่สิบเลขที่
เลขที่สิบ
นะครับ
สิบนะจ๊ะเลขที่สิบ
ค่ะ
เลขที่สิบของห้องสามทับสิบเอ็ดนะครับขอ
ทับสิบเอ็ดค่ะ
ทับสิบเอ็ด
แสดงความยินดีด้วยครับ
สามทับสิบเอ็ดนี้รวมทั้ง
ไม่ไม่รวมครับอันนี้ห้องไปสิบคน
อ๋อสามสิบเอ็ดอง อีพี
จ้ะ
ห้องอี
โอเค
พี นะครับห้อง English Program ครับหมายเลข
ค่ะ
ต่อ
สิบนะครับขอแสดงความยินดีด้วย
ต่อไปห้องต่อไปสามทับสี่ค่ะ
สามทับสี่สองชิ้นครับสามทับสี่สองชิ้นจะเป็นของผู้ใดครับ
สองชิ้น โอเคสองชิ้นค่ะเป็นชิ้นนี้ชิ้นที่
โชคดีปีใหม่นะครับจากสภาราชินีจังหวัดตรังของ
ชิ้นแรกชิ้นแรก
ชิ้นแรกหมายเลขสี่ค่ะ
เรา หมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่ครับ
ที่สี่
หมายเลขสี่นะครับ
อันนี้นะคะเลขที่สี่โอเค อีกหนึ่ง
ชิ้นที่สอง
หมายเลขสามสิบเก้าค่ะ
หมายเลขสามสิบเก้า
มีไหมคะสามเก้ามีไหมมีนะ
มีครับเป็นของ
อ่าเลขที่สามสิบเก้า
อ่าอธิ อธิบาย
ที่สามสิบเก้าได้ของคุณครูสุภาวดีนะคะคุณครูสุภาวดีหนูโทรหาคุณครูได้เดี๋ยวคุณครูถามเลขบัญชีแล้วโอนเงินให้หนูเลยนะคะศูนย์ แปด สี่ หก สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สี่ หก สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้าโทรหาคุณครูสุภาวดีนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะ
เป็นของขวัญปีใหม่จากครูสุภาวดีเพชรหล่อนะครับมอบให้กับพวกเราผู้โชคดีนะครับต่อ
เอ่อมอบเงินให้เลยนะคะมอบของขวัญให้หนูเลยจ้ะ
ห้องต่อไปค่ะสามทับหกค่ะ
ไปครับ สามทับหกสองชิ้นครับสามทับหกสองชิ้น
สามทับหก
ชิ้นแรกครับสีเหลืองๆครับเป็นหมอนอย่างดีครับที่ท่านรองพัฒนาถืออยู่นะครับ
ชิ้นแรก จากคุณครูเกวลิน
คุณครูเกวลินเสน่หาครับ
เอาไปนอนกอดนะคะ
ครูเกวลินนะ
ครูเก
เลข
จ๊ะ
วลิน
เลขที่ที่ได้คือเลขที่ยี่สิบค
ค่ะ
เลขที่ยี่สิบค่รับเลขที่ยี่สิบครับเลขที่
ะ
ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบครับ
อีกหนึ่งรางวัล
แย่งกันนะ
อีกหนึ่งรางวัล
อีกอีกหนึ่งรางวัลเลขที่สามสิบค่ะ
เลขที่สามสิบครับสามสิบครับเป็น
สามสิบค่ะ สามสิบนะคะสามสิบเลขที่สามสิบหนูได้ของคุณครูอารยาอนุรักษ์สังคมนะคะ
อืมระวังชน
คุณครูอารยา
หนูโทรหาคุณครูเลยเดี๋ยวคุณครูถามเลขบัญชีแล้วจะโอนเป็นของขวัญปีใหม่ให้เลยนะคะศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า สามนะคะศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า สามโทรหาคุณครูแล้วคุณครูถามเลขบัญชีแล้วโอนให้หนูเลยนะคะ
ครูอารยาอนุรักษ์นะครับโชคดีนะครับปีใหม่
ครูอารยา
ห้องถัดไปนะคะสามทับห้าค่ะ
นะครับ สามทับห้าครับสามทับห้าสองชิ้นครับสามทับห้าสองชิ้นใครจะเป็นผู้โชคดีเอ่ยชิ้นที่หนึ่งของสามทับห้าครับ
คุณครูภาวินา
คุณครูปวีณาครับ
ได้เป็นขนมน่ารักน่ารักนะคะขนมหน้าตา
เป็นคุกกี้อย่างดีเลยครับ
คุกกี้
สั่งตรงจากประเทศนอกเลยนะครับเนี่ย
จากประเทศนอกจากนอกประเทศเลย
เนี่ยนะครับเนี่ยครับ
ได้หมายเลขที่ออก
ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สามทับห้า
จ้าขนมปีใหม่นะคะ
สามทับห้าคนที่หนึ่งคือหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ สามทับห้าคนที่สอง
หนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้นค่ะ
ได้เลขที่สิบห้าค่ะ
สิบห้าครับขอแสดงความยินดีด้วยครับเลขที่สิบห้าครับที่ท่านรองพัฒนาถืออยู่นะครับเป็นรางวัล
ห้าสิบห้า สิบห้านะคะ
ของสามทับห้าคนที่สองนะครับ
สิบห้าสามทับห้าคนที่สอง
ต่อไปสามทับสิบค่ะ
สามทับสิบนี่นะครับสองชิ้น
สามทับสิบสองชิ้นจ้า
สามทับสิบสองชิ้นนะครับสามทับสิบ
ชิ้นหนึ่งชิ้นชิ้นแรกเป็นชิ้นนี้นะคะผ้าห่มผ้าห่มผ้านวม
ห้องจีนกับดนตรีนะครับหมายเลข
หมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขห้านะครับหมายเลขห้าของห้อง
สาม
สามทับสิบครับ
สามทับสิบ
สามทับสิบ
เลขที่ห้าคนแรกนะครับเป็นเลขที่ห้านะครับ
สามทับสิบ
สามทับสิบครับจีนกับดนตรีสองชิ้น
สองค่ะ
สองชิ้นครับสองชิ้น
สองสอง คนที่หนึ่งได้
เลขที่ห้า
เลขที่ห้าเลขที่ห้าค่ะอ่าเลขที่ห้าจ้ะ
เลขที่ห้านะครับเลขที่ห้าคนที่หนึ่งนะครับ คนที่สองของสามทับสิบ
ไม่น่าจะเชื่อเลยได้เลขที่หกค่ะ
เลขที่หกครับ
ห้าหกเลยจ้ะ
ห้ากับหกนะครับที่ท่านรองพัฒนาถืออยู่
สามทับสิบ
ขอแสดงความยินดีครับกดสามทับสิบครับทั้งเลขที่ห้าและเลขที่หกนะครับ
จ้ะ
โชคดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับห้องต่อไปครับมสามทับ
ทับเก้าค่ะ
เก้า
สองท่านครับสองท่านจะมีสองชิ้น
จ้ะสามทับเก้าสอง
สองค่ะ
นะครับ
จ้ะ
สองชิ้นค่ะ
ชิ้นแรกเป็น สมุด
หมายเลข หมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
เป็นไดอารี่อย่างดีครับที่รองพัฒนาอยู่ถืออยู่ครับเลขที่
สามสิบเอ็ดค่ะ
เลขที่สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดนะคะโอเค
สามสิบเอ็ดนะครับคนแรกนะครับคนที่สอง
ค่ะ คนที่สองได้ของคุณครูธีณัฐฐา
ครูธีณัฐาครับเป็น gift voucher เป็น
อ่า หมายเลขยี่สิบหกค่ะ
หมายเลขยี่สิบหกนะครับครูธีณัฐานะครับ
สองหกสองหก สองหกยี่สิบหกโทรหาคุณครูธีณัฐฐานะคะศูนย์ แปด สอง สี่ สอง ห้า สาม สอง สี่ แปด ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง ห้า สาม สอง สี่ แปดคุณครูถามเลขบัญชีแล้วก็จะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับหนูไปเลยนะจ๊ะยินดีด้วย
ขอแสดงความยินดีปีใหม่ นี้นะครับได้รางวัลจากคุณครูธีณัฐานะครับหมาย
จ้ะ
เลขต่อไปสามทับสามค่ะ
สามทับสามสองชิ้นครับสามทับสามสองชิ้นครับสองชิ้น
เอาตัวนี้ก่อน
คนแรกของสามทับสามผู้โชคดีปีใหม่จะเป็น
ตัวนี้
ไม่น่าจะมี
ของ เป็นกระเป๋าครับ
เลขที่สี่สิบสามมีไหมคะ
กระเป๋าอย่างดีครับ
มีไหมโอเคสี่สิบสาม
สี่สิบสามครับคนแรกครับ
นี่ ทีนี้นะคะสี่สิบสาม
สี่สิบสามนะครับ
สี่สิบสาม
คนที่สอง
คนที่สอง
หมายเลขยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองค่ะ
อ้าว
ของของท่านรองอาริรัตน์
ท่านรองอารีรัตน์นะครับนี่ครับรองอา
อาจารย์วิรัตมอบให้
ท่านรองอาริรัตน์ได้เลยยินดีด้วย
รีรัตน์มอบให้ครับ ตุ๊กตาหมีอย่างดีครับเอาไปนอนกอดได้เลยครับโชคดีนะครับ
เลขที่เท่าไหร่นะ
เลขที่ยี่สิบสองค่ะ
สองสองสอง
เลขที่ยี่สิบสองนะครับขอแสดงความยินดีนะครับ
สองสองมางวดนี้สองสอง
สองสองมาห้องสุดท้ายค่ะสามทับหนึ่งค่ะ
สามทับหนึ่งหนึ่งคนครับหนึ่งชิ้น
สามทับหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้
ชิ้นของคุณครูวีรยุทธ์
คนหนึ่งชิ้นครับใครจะโชคดีสามทับหนึ่งนะครับ
สามทับหนึ่งนะคะสามทับหนึ่งได้เป็น
เป็นโต๊ะครับโต๊ะวางของได้ทานอาหาร
ว้า ว
จากคุณครูวีรยุทธ์คุณครูวีรยุทธ์
ได้
ครู
วาง
มามามาเร็วมาเร็ว
ให้ ครูให้ให้ครูวีรยุทธ์จับเอง
ไอ้ครูพี่จับเอง
วาง
เออมาครูมา
วางอาหารได้เรียนพิเศษได้ใช้ได้ทุกเรื่องเลยครับ
เออ ไอ้ครูครูวีรยุทธ์จับเองเลย
อ่า ครูวีรยุทธ์ครับมาจับครับ
นู่นนู่นทางนู้นเลยครู
สามทับหนึ่งใครจะโชคดีรับรางวัลจากคุณครูวีรยุทธ์ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับโชคดีใน
เออ สามทับหนึ่งเลขที่
สามสิบ
สามสิบค่ะโอ้คนสุดท้ายพอดี
โอ้ คนสุดท้ายนะครับ
มีไหมคะมีนะโอเค
โอเค
ครับรับคุณครูวีรยุทธ์ถือหน่อยครับครูวีรยุทธ์นะ
ขอบคุณครับเออยินดีด้วยยินดีด้วยโอเคขอบคุณครูวีรยุทธ์นะคะ
อันนั้นนะครับ
ขอบคุณครับ
ครบเรียบร้อยของม
สำหรับม สาม ค่ะ
สำหรับมอบ
เรายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะยังมีอีกหนึ่งชิ้น
เรายังมีรางวัล
ท่านผอ
ใหญ่ๆ การผู้ในการนะคะ
ท่านผู้อำนวยการดรสุวิทย์สามห้วยผู้อำนวยการโรงเรียนสภาราชินี
โอ้
อ่
แน่นอน
เป็นรางวัลใหญ่ใครจะโชคดีปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
า
ได้อ่ะ
ห้าครับ
ใครได้รางวัลนี้ไปแล้วจะอบอุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้
ต้องบอกก่อนต้องบอกก่อน
อ่า
อ่าต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เราให้โอกาสกับนักเรียนทุกระดับนะคะลองนวลจันทร์เอา
ว่า ทุกห้องอยู่ในนี้หมดแล้ว
ตอนนี้
เอาฉลากมารวมกันหมดเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวผอจะหยิบว่า
ในมือรองวันจันทร์จะมีทุกห้องนะครับ
ตอนนี้ว่าจะออกไปที่ห้องไหนก่อนนะคะตอนนี้คละกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โยนไหมโยนไหม
โยนไหวไหมรับไหวไหม
จับครั้งแรกนะครับ ท่านผู้ในการจะจับครั้งแรกเป็นห้องครับเป็นห้องก่อนนะครับ
แต่นี้เป็นห้องก่อน
เอาโยนดีไหม
มหนึ่งทับหนึ่งถึงหกทับสิบสาม
โยน ใช่โยนดีไหม
โยนโยนพอรับไหวไหม
ได้
ไหวไหม
โยนรับกันมาได้ไหม
one two
ที่
three
ได้ครับ
อ่า
มาแล้วครับ
รับพลันเพราะเป็นนักกีฬา
ได้ของมอ นักกีฬา
มีความเร็ว
นักกีฬา
ได้แก่ห้อง
ห้อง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 
ห้อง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 
มีเลขสาม ข้างหลังเป็นเลขสาม
อุ้ยหนึ่งทับสามไหมคะ
ว้าวว้าว
พอดี
แล้วก็มีเลขขีด
ลุ้นอยู่
หนึ่ง
แล้วก็
ก็มีเลขทับ
ว่างไปเยอะเลยแล้วก็เป็นเลขหนึ่ง
ได้แก่ห้องหนึ่งทับสามนะครับ
โอ้
หนึ่ง
พัฒนาลุ้นเป็นพิเศษ
อ่าหนึ่งทับสาม
รองพัฒนาลุ้นเป็นพิเศษทำไมให้เป็นหนึ่ง
จะเป็นหมายเลขอะไรนะครับเป็นรางวัล
ลุ้นลุ้นลุ้น
มันอยากได้
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
บอกก่อนไหม
เลขที่เลขที่
นะครับ
เลขที่เลขที่เลขที
สาม่เลขที่
ที่
เลขที่อะไรครับ
เลขที่หนึ่งสองสาม
ที่ มาแล้ว
เจ็ดแปดเก้า
เลขที่อะไรครับ
เลขที่เลขที่เลขที่เลข
น่าจะเป็นเลข ถ้าจะเป็นเลขตัวเดียว
แก
อ่า
แกแกแกได้แกแก
หมายเลข สิบเก้า
สิบ ขอแสดงความยินดีกับเลขที่สิบเก้าของห้องมหนึ่งทับสามนะครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออะไรขอดูชื่อหน่อย
เป็นรางวัลที่ได้ในการถือนะครับเป็นหมี
ดูชื่อหน่อยดูชื่อหน่อย
และจะอบอุ่น
สีม่วงอย่างสวยงามอบอุ่นด้วยครับ
อุ้ยน่ารักมากหนึ่งครับ
ว้า
สวัสดีครับสวัสดี
ว
ขอแสดงความยินดี
ครับ
หนึ่งทับสามเลขที่
นะครับโชคดีปีใหม่
น้องม่วงเลข
สิบเก้า
เลขที่สิบเก้า
ที่สิบเก้า หนึ่งเก้า
จริง
เก้า nineteen
เก้า
ที่จริงพอปิดเลขหนึ่งไว้ก็ได้
โอ
เอาแต่เลขเก้าใช่ไหม
้ nineteen สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อ อ้อการตรัสคงรักที่
การรักองรักที่
ว้า
โอเค
ครับ
โอเคยินดีด้วยนะคะ
เด็กหญิงได้ผู้หญิงด้วยยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับ
เด็กหญิงการตรัสคงรักที่โอเคยินดีด้วยนะคะตุ๊กตาตัวใหญ่จากท่านผอ
โอเค นามสกุลนี้น่าจะมาจากแถวแถวสีเก่า
ค่ะ
แต่วังวิเศษ
แต่ไม่ฝาด <laughs> ประมาณนั้น
แต่ประมาณนั้น
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ได้ผอจะอวยพรปีใหม่เลยไหมคะหรือว่า
โอเค เออเราเรามันจะขอแถมหน่อยได้ไหมคะรางวัลที่เรามอบให้ทั้งหมดนะครับลูกนักเรียนกำลังเฝ้ารออยู่ว่าทั้งหมดที่เราแจกไปจะรับรางวัลอย่างไร
อ๋อ
นะคะของที่เราจับได้ทั้งหมดนะคะทางโรงเรียนก็จะมอบเอาไว้ที่คุณครูที่ปรึกษานะคะหนูนัดหมายกับคุณครูที่ปรึกษานะคะที่จะติดต่อรับรางวัลเดี๋ยวลูกดูรายละเอียดนะคะแต่สำหรับคนที่ได้ gift voucher ต่างๆนะคะจากคุณครูผู้ใหญ่ใจดีจากของโรงเรียนอย่าลืมนะคะโทรศัพท์ไปตาม number ที่โรงเรียนแจ้งนะคะและบอกเบอร์บัญชีส่วนคนที่ได้เป็นตุ๊กตาอย่างตัวนี้
ฮัลโหลฮัลโหล
ติดต่อคุณครูที่ปรึกษาหนูนะคะว่าหนูจะติดต่อรับรางวัลอย่างไรค่ะ
ค่ะ สำหรับคนที่มารับได้กับคุณครูมารับที่โรงเรียนได้นะคะก็ติดต่อคุณครูมารับที่โรงเรียนใครที่ไม่สามารถมาได้นะคะเดินทางมาไกลหรือยังไงเดี๋ยวทางโรงเรียนโดยคุณครูที่ปรึกษาจะจัดส่งให้ถึงบ้านนะคะดูของขวัญแต่ละประเภทที่พวกเราได้ด้วยนะคะว่าเป็นของขวัญชนิดไหนยังไงบ้างนะคะคนที่ได้แล้วจะได้ของตัวเองแล้วติดต่อที่ครูที่ปรึกษานะคะแล้วเดี๋ยวจะดำเนินการที่จะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับนักเรียนทุกคนค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณคุณครู
จ้ะ จ้ะ อ่า
นะคะฝ่ายบริหารคุณครูทุกท่านบุคลากรที่ช่วยกัน มอบของขวัญนี้นะคะแทนพวกเราทุกคนคุณครูจากสภาราชินีที่จะมอบความสุขให้กับนักเรียนทุกคนค่ะขอบคุณคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะนะคะจากงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนช่วยกันดำเเนินการนะคะผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายแหล่ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ดีครับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีจ้าโชคดีนะจ๊ะ